สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องดาราหมอลำค่ะ คลิปนี้แอดจะพาทุกท่านมานั่งกินปลาหมึกบดกับอีลายุกิค่ะ น่ากินมากๆเลยนะคะ กินเพลินเลยค่ะ จะจิ้มน้ำจิ้มก็อร่อย ไม่จิ้มก็อร่อยนะคะ แล้วงานนี้นะคะมีเด็กหวงของกินด้วยนะคะ น่ารักมากๆค่ะ ครอบครัววยพัฒน์นะคะ สนุกสนานกันมากๆเลยค่ะ ทานของว่างปลาหมึกนะคะ เป็นของว่างกินเล่นคุยเพลินๆชิลๆระหว่างคนในครอบครัวค่ะ ไปชิมปลาหมึกบดปลาหมึกย่างกับอีลายุกิกันเลยค่ะ และอย่าลืมอุดหนุนน้องกันเยอะๆนะคะ
แม่อะไรจะบอกโดนแหม
เออพอแล้วไว้ก่อนเอาไว้ก่อน
โอ้จะเฮ็ดอันใดแนวสิล่ะค่ะผู้เฒ่าเล่นโทรศัพท์
เออแต่น้อยกับเถ่าเด้อจะไปกับที่เหรียญบ่เป็นแม่นบ่
บ่
โอ้แต่ได้กับว่าท่านเด็กน้อยแล้วรุ่นลูกจะควางมันน่ะมันก็มาบอกว่านี่ละผู้เฒ่าไปทำท่าทายติ๊กตอกลูกไอ้ว่าเฒ่าทายถั่ว
อีกตั้งหลายปีซอกี้เฒ่า
นั่นน่ะจะ
ใส่ข้าวแล้วสวยขึ้นค่ะ
โอ้ขอบคุณนะคะรีวิวให้หน่อยนะคะว่าผู้ใดได้
คืออยากกินแท้
อยากกินยังอ่ะ
นี่
อยากกินเหรอได้แกะได้เลย
เดี๋ยวถอดเขียวก่อน
แต่ แกะให้ชิมสดๆกันเลยค่ะน้องยูกิจะรีวิวอ่าหมึกหมึกบด
พี่ไม่ใช่ชุ่มอ้น
เขาจะกินหมึกบดให้เบิ่งบัดยูกิมาคนละเขาอ่ะสันมาดูดูแน่
คุณค่ะ ฮะ
คนอยากเบิ่งเธอ
วันนี้ทาเบอร์ศูนย์สี่มาอีกแล้ว
เขามักสีส้ม
เพราะว่าบ่แม่นเพราะว่ามีแท่งเดียวพี่น้องเอ้ย
แม่ให้แท้งแม่
ได้แท่งเดียว
แม่ยันบ่มีทรงลูกค่ะมาขายขายนา
ของบ่พอพี่เฟิร์นหอจะบ่ได้ใส่
บ่ต้องใส่ดอกซุมมื้อนี้ใส่กับว่าบ่สวยขึ้นดอกหญิงเฟิร์สน่ะ
อ่ะ นี่นะคะอันนี้คือเอ่อหมึกเอ่อแผ่นหมึก
หมึกบดหมึกบดว้าย
เอา อ่ะ
สู้ความไม่แตก
กูคือศูนย์เถอะบาดเห็ดกวางกูแตกสูมานี่มานี่แม่แม่แกให้ไม้กิน
ตัดออกก่อน
น่ารักจังน้องยูกิขอบคุณค่ะรีวิวการกินอะไรคะหมึกบดนะคะกับน้ำจิ้มเดี๋ยวแม่แกะน้ำจิ้มแซ่บมากแซ่บเวอร์
มาจิโฆษณาเฮ็ดอันนี้เต้
แซ่บเด้อพี่น้อง
บ่เมื่อกี้ยี่กินแม่อยากกินห้ามกิน
อ้าว
ไม่ยก
กี้ยี่กินแม่อยากกินห้ามกิน
อ้าว
ไม่ยก เอา
อย่างอ่ะ
เอาฝาฝา
นะคะ
หัวแต่เห็นมันมาแต่ใส่เอาซาฝา
ยังล่ะ
ฝาใส่นั่นค่อยๆมันย่อยเสีย
โอ้อันนี้เป็นน้ำจิ้ม
ใช่กินกับข้าวเหนียวก็ได้บายข้าวก็แซ่บ
มันคือเกี๊ยวข้าวเหนียวแซ่บๆ
แม่นบ่โอ้ย
กินข้าวไงโพด
คนสวย พออายุกี่มาคนเบิงดีดีบัดข่อยคนแล้วมาเบิง
อืม
คนเบิงหน่อยก็ลูกแล้วลูกก็มาขายหนาว่าเบา
อืม นั่นเห็นบ่กินข้าวใหญ่มาได้เป็นแต่แซ่บ
เอาเอามากินทำไมนะ
เพราะฉะนั้นพี่น้องต้องเบิ้งทุกมือพอต้องเสี่ยงดวงของมือไหนยุกิซิมาไหนยุกิซิว่ามา
อีหลางามแท้ลูก
แต่งหน้าโดนครับแม่
ว่าสูแม่
โอ้ยคนคือเบิงข่อยหน่อยก็มันค่ะล่ะ
ผู้ใดเบิ้งยุกิต่อมาต้องมาเบิ้งทุกมือตลอดที่แม่อะไรสวนว่าแล้วแต่ดวง
เอาพี่เฟิร์สเดี๋ยว
มาท่านได้มาเสด็จมาท่านได้
โอ้ย
แต่งหนาท่านแล้ว โทรหา
แม่
เห็นไหมคนขึ้น
เดี๋ยวสิลองซิมแบบว่าบ่มีน้ำจิ้มนะคะพี่น้องว่ามันจะเป็นรสชาติแบบไหน
สวัสดีนะคะ
น้ำจิ้มก็จะออกรสหวานนิดนึง
คล้ายๆมีอารมณ์แบบนั้นๆซิม
อันนี้ก็
ซิมหมึกกรอบปะ
กับบ่เคียงว่าเออหมึกกรอบ
หมึกหมึกเดี๋ยวนะ
หมึก
นี่เอา
ไม่
หมึกปรุง
เอาเนี่ย
อยู่นี่ลูกยังไม่เป็นไรอยู่นี่ไม่เป็นไร
รส หมึกปรุงรส
เอาอะไร
ไม่อันนี้อันนี้ยังไม่แกะเอาไปใส่
อันที่แก่แล้วก็ได้นะ
ตัวนั้นเหรอ
คืออย่ามากินอันแก่แล้วอันอันนี้ยังไม่แก่
ไม่งั้นจะขาดทุน
โอ้ย สูตรลิปสติกให้ลูกใส่แท่งเดียว
ลิปสติกก็ได้แท่งเดียวพี่น้อง
แม่ว่า นี่เห็นบ่โอนมา ไปเติมเงินนั่นไวไฟพัน
เจะจะมาขอเงินข่อยกลางไล่สุด
บ่บ่เอาไว้ก่อน เพราะว่าสิเตรียมเอกสารมาแล้วไว้
เอาเปิดไฟไว้ติมดคือจั๋ว
ไม่ต้องขอ ไม่ต้องขอมาเลย
หมดเสร็จแล้ว
บัวฟ้ามันแตกเลยหมดเลยคือ
พันครับ
อ๋อ
อันนี้หมึกหมึกอ่าหมึกบดปรุงรส
อืมโมแมนหมึกอบกรอบปรุงรส
หมึกกรอบ เออ เออนั่นแหละ ระวังหมดกัดปาก เป็นยังไงรสชาติ
อืม
มาซิมแบบไม่ตุ่มจะซิมไป
อ่ะ
ฟาดบ่ให้ลูกให้ผัวกินจนผัวกับบ่รู้ว่าเป็นยังไงกินแต่เจ้าของ
<laughs> ยังติดขา
พอมาเถอะนะ
อืมเป็นยังไงแซ่บ
เจ้า
แซ่บก็ สั่งมาเลยนะคะโปรสามเก้าเก้านะคะกุนเชียงหนึ่งหมึกแห้งหนึ่งแล้วก็จะเรียกจะโปรโปรหนึ่ง
เลือกเลย
โปรหนึ่งก็คือหมึกหมึกบดพร้อมน้ำจิ้มที่พ่อเยตุ่มกับน้องยู่กินอยู่
แซ่บๆหมึกกรอบ
อันปอปลาหนึ่งนะคะปอปลาสองก็จะมีกุนเชียง
หมึกกรอบเหมาะกินเรียน
ถ้าถ้ากุนเชียงสามารถกินดิบได้หนูกินให้ดูแล้วค่ะ
หมึก หมึกอันนี้
กุนเชียงต้องทอดกัน
หมึกอันนี้เหมาะกับกินข้าวเนี่ย
ไม่ต้องถอดก่อน
ผู้ใดคิดว่าออกอะไปหน้าหน้าเพจแล้วก็บันทึกรูปแล้วก็ส่ง
อันเหนียวๆนี่
แมนเออแมน
เข้าเพจ ง่ายๆ
นึกนึกไม่ออกก็คือเข้าไปที่หน้าเพจหรือผู้ใดสร้างมาเป็นอีหลีคือแม่คนเมื่อเช้าเนี่ยเราก็โทรหาแม่อุ้มเป็นการส่วนตัวเลยเอานี่เด้อสั่งมานี่เด้อ
ถึงจะจะถึงวันพฤหัสบดี
พวกประพัด บ้านทักมา
แล้วก็พอ
สวัสดีค่ะสวัสดีหนึ่งร้อยสามสิบกว่าท่านนะคะ ตอนข่อยไล่อยู่แปดสิบกว่าคน มาตรฐานแตกต่างเนาะ
พวกประพัดทั้งหมดทักมา
พลาดอะไรพอ
<laughs> แม่ บรรลูกสาวมาพากันเข่าเบิ้งว่าสันแม่กดไลค์กดแชร์ให้อีกนะแม่ขอบพระคุณค่ะ
คำว่าเนี่ย คำว่า ประพัดคำว่า
ถ้าจะเอาคอมเมนต์เลยบ่
โดนโดนที่ได้โดนโดนที่ได้อัน
ไม่รู้แม่คุยในไลฟ์สดเนี่ยหรอไปลงเลย
โดนโดนที่ได้ศิลปินมานั่งน้ำ
ไว้
เอา
ถือให้เนี่ยอีกินอีกอยู่
อ่ะหมู มันเริ่มมา สวัสดีนะคะ แซ่บปะอันไหนแซ่บไม่กินน้ำแนงชิม
แซ่บ
แซ่บคนละแบบ
ดู
แม่น
ตัวนั้นกินเลียนแซ่บ
กระเทียมทั้งคู่
เอาไม่กินน้ำแนง
ตัวนี้กินกับข้าวได้นี่
อืมอืมไป
อันนึงเป็นของข้าวอันนึงเป็นของหวาน
แม่น
อืม
อันนี้เป็นของข้าวเนี่ย
อืม
แซ่บกินกับข้าวเนี่ยได้
บายเขาแล้วมันฟังห้อน
ใส่เขาไม่ไหมเนี่ยใส่
อีหลานมีงานอีกเที่ยวที่ยิบหาค่ะ
เขาข้าบ่ม
มีสองงาน
นี่เขาข้าบ่มเนี่ยหมอเนี่ย
ฮะ
ใส่เขาข้าบ่ม
วะ
หมอ
ช่วงนี้เป็นช่วงมากินหมึก หมึกบด แล้วก็หมึกปรุงรส จะไปทำเล็บที่ไหน
อืมอันคือ
ใส่ใจเลยที่ค่ะ จะไม่กินกับปลาหมึกเหรอ เอาปลาหมึกไปลอยไหม
แม่
<laughs> เมื่อกี้ได้อีกอารมณ์หนึ่งแดงกับน้ำกับซุกี้อ่ะ สวัสดีค่ะแม่แม่ สั่งมาได้นะคะโปรสามอย่าง
เที่ยวกิน
ปลาปลาหนึ่งปลาปลาสองปลาปลาสามค่ะ
โอ้เริ่มอ้วนแล้วรอเว้ยเออรอนะลูกเนาะ
เป็นหย่องลูกไส้เพิ่น น้องไส้เพิ่นน้องไส้หลาเพิ่น
มาค่ะ อยากน้ำตรงสร้างค่ะแม่
บอก บอกแม่แม่บอกแม่แม่แล้วว่ามีอย่างนะ
เฟเร่สบายดีบ่เพื่อน
ด้วยเนาะ
ครูกุ๊กไก่
ผัวคอยนี่บ่แล้วสิเปเร่เสีย
เปเล่
สบายดีครับครูกุ๊กไก่ พาพักดี
เปเล่
แล้วพ่อก็คือเป็นเลย
หน้าแล้วเปียมูกันเลยเอิ้น
พี่บ้องหนา
คือไม่ดินี่
เปเล่
ทั้งเปและเละ เขาก็เลยซื้อเปเละ
เป
มัว มัวเลย
หน้าเปเล่เป็ดมูกันเลยเอิ้นมาเปเล่
มัวเลยเปเละ
เอาแม่นอยู่ดิติพอ
ดีแม่นตัวถามพวกไก่บ้างตัว
แต่ยังก็ซื้อเปเล่นะ
ทั้งหน้าเปและหน้าเละ โอเค
ดื่มชาเขียวไหม ชงชาเขียวไหม
ห่อน
เอาชงเย็นเขาบ่มีน้ำแข็งเนาะ
เออค่ะบ่มีน้ำแข็ง
เขาจัดพอกปะ ซื้อน้ำแข็งบอกอีเปิ้ลซื้อน้ำแข็งมาอุ้ยบอกลูกลูกไส้ข่อยอีเปิ้ล
พี่ ต้อสายหาเจ็บเฟิร์นเนี่ย
โทษ
เดี๋ยว
เนี่ยเจอีกละไอเฟิร์ส
ซื้อซื้อ ซื้อน้ำแข็งมาหน่อยบางแสบมาเฮ็ดชาเขียวกินแล้วค่อยไปบาง
ไปใส่
นักเตะบราซิลโอ้
โอ้นักล่ะ บังเห็นหนาบังเห็นหนา
ลูกสาวกับเซลแต่พอ
อีบ้าเอีย
แห่งบ้านดุงมาสั่น แล้วเคยเตะบอลอยู่บ่จ้า
ไอ้ยิ้มว่าจะท้อ
ตั้งแต่มาอยู่น้ำข่อยแล้วไปแลนแลนแลนอุยุอุยุอุยุ
นัก
ว่าแม่นจ่าขึ้น
นัก
จ่าขึ้นก็ถึงได้แล้วต้องเกียรตินี่จะเป็นเตี้ยเลย
อัน ถ้าข่อยว่าข่อยพาเจ้าไปเบิ่งข่อยเตะบอลสั่นไปแลนอุยุอุยุอุยุอยู่ข่อยย่านผัวข่อยเป็นลมตาย
ไปเรียนน้ำบอล
ข่อยก็เลยว่าเศร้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 ายังหาตัวข่อยว่าเคยเป็นนักฟุตบอลน่ะ
ป้าประดับบุญบอจ้านักเตะบาซิลแห่งบ้านดุงอ่ะ
อืม อ๋อตะกี้เขาดังปานนั้นบ่
อีนี่สิพอ
อ๋อเป็นเกียรติอย่างยิ่งได้ผัว ได้ผัวนักฟุตบอลนะเนี่ย อืม
ซื้อน้ำแข็งกับแก้วพลาสติกมาทำนะ
คนที่เร็วที่สุด
น้ำแข็งกับแก้วพลาสติก
คอยสิบอกรถ แล่นเก็บบอลนะครับเจ้า
ใคร
พ่อนี่แล้ว
สองเทียพาเมียไปเบิ่งเจ้าของเตะบอล เตะลุยเตะสากเตะบ่เข้าโกจากเทียแล่นมาสั่น
เออบ่แน่พ่ออาจจะร่างกายบ่ได้แล้วไงตะกี้พ่ออะ
เดี๋ยวไม่ใช่มาสมทบพ่อไก่อยู่
มันบ่
แม่ยายบอกว่ามันตัว <laughs> มันไม่เคยเป็นดอกนักฟุตบอลใช่ไหม
พ่อพ่อพ่อให้กี่ฟังได้ว่าพ่อไปอหย่างไปทหารเหรอแล้วกี่ก็ไปเบิ่งภาพพ่ออยู่ในอันห้องปู
เรียนรอดอมาไปทหารอีหยังเขาเอิ้นว่านักเรียน
เดี๋ยวจะไปลบ
ทำท่าถือปืนปืนนั่นยาวๆหน่อยไหมพี่
นักศึกษา
มันจะเก็บไปลบเหมือนกัน
โอ้ยว่าเพื่อนผัวอะไรอันนี้
เราเรามาตัวหนูว่าไปลบปุ่นเนี่ย
กินละแหกข้อ อืม
พ่อเคยไปลบมาตัวว่าสั่งเขาก็ยิงระเบิดตูมตาม
จะไปทหารหนู
ยุกี้เป็นเด็กน้อยเพิ่นกับตัวลูก
แล้วกี้ก็เสียได้ป่ะเนี่ย
เพิ่นก็มีความภูมิพอใจพอใจว่าพ่อเพิ่นเป็นทหาร
อืมพึงพอใจแห้งว่าพ่อแบบว่าเคยไปลบ
ไปแล้ว
เอื้อพ่อกูเป็นทหารหมดเลย เคยไปรบพร้อมหมดเลย ตัวลูก
ก็เลย ก็เลยไปถามปู ว้ายมันจิไปลบอีหยังไปเบิ่งในห้องปูหั่นน่ะแล้วว่า
เอาผู้บอกนั่นเถอะ ไปมาได้แล้ว
เปเล่นักเตะดังของโลกคุณเด้อไม่อุ้มฮะ
อ๋อเป็นเป็นชื่อของอ่ะ
อืม
อ๋อเป็นชื่อของนักเตะบราซิล
มูเขาให้ฉายาแล้วแต่เราเรียนราชภัฏอุดรแล้วเป็นนักฟุตบอล แล้วเกือบติดทีมชาติค่ะ
อีหลีติพ่อ
บ่
แล้วว่าแล้วตัวข่อยบ่
ตัวจีบสาวชื่อนี่ล่ะว่ารถแล้วบ่
ตาถามเอ้ยกูครับ ว่ามันกูได้คมแล้วกูเรา
เออ ว่าผู้สาวแลนน้ำซื่อ
โก
มันตัวรอกูเนาะ
กูเชียงมาอันที่ยั่วอันเก้านั่นไป
รอผู้สาวเรียนนำพนะ
ก็ แล้วก็ล่างลงมา
บอกนัวหัวมวนพี่น้องเอ้ยกินอ้างหนาพวกมิลติค่ะมีไว้ติดบ้านติดเฮียนยัง ต่อไปเราจะไม่ไม่ได้ขายนะคะปลา ปลาหมึกบดปลาหมึกอบกรอบแล้วก็ปลาเส้นอ่า อาหารหลักใน สมัยกรีนของเราจะเป็นหมึกแห้งและกุนเชียงนะคะมีให้ตลอดค่ะ อันนี้คือเฮามาเป็นออเดอร์ให้เอามาจัดโปรโมชั่นให้พี่พี่น้องน้องเฮาได้ ลองซิมเบิ่งซื้อค่ะมันเบิดแล้วเบิดเลยเด้อ แซ่บหอมบายเขา
ใส่นึกใส่เขายังมันเศร้ามา ว่ายังก็เดี๋ยวนี้กี้เป็นบ้ายังเลย
โอ้
อยู่
ย
กี่หัวพ่อแต่นักเตะบราซิลอย่างบ้านดุงนั้นเซาอยู่
ยูมีรู้สูเป็นตนาย
บอกว่ากี่จะได้ถามปูนะพ่อ
ว่า
อืม
เที่ยม ตอนพ่อกับแม่ไปซื้อปลาเผาตะเกียม
อ้าว
ที่จะกินเลี้ยงกันนะนะเป็นเป็นย่างหมูย่างหยังกับพี่ปิ้นนะนะ
อ่า อ่าอ่า
นั่งแล้วกันล่ะปูก็เลยจี้เขาช่วงนั้นหนาหนาว
อ่า
จี้เขาก็ไปนั่งก่อไฟแล้วปูเอ้าปูพ่อคือว่าพ่อเคยไปโลบไปทหาร
อ่า
ห้วยมันสิไปลบอีหยังเนี่ยไปเบิ่งในห้องปู่หั่นน่ะแล้ววะ
นี่ล่ะคือน่ารักแต่เมื่อเนี่ย ชุดไปทำเล็บค่ะยังก็ได้เอาเสือคลุมยันหนาว
บ่ ย่านแหละ
โอ้มันกันได้มองใดว่านี่แม่ถ้ากันแดดแม่บ่
ช้าแล้ว
อืมโอเค เราทดลองใช้กันแดดอยู่ค่ะกันแดดตัวนะคะ
พ่อกินยังครับพ่อมันไปตาซื้อพ่อ
อัน เอาให้ลูกใส่กับใส่ย่างละน้อยบ่ <laughs> ซีโอกี่ที่ ผัวมันนั่นท้ายเขาเที่ยเดียว นาจะเป็นแล้วนาจะ
แล้วก็บ่แล้วก็บ่ได้พอกันอีกเลย
นาจะเป็นยังไงมาสั่นเอาเจ้าคือให้ข่อยท้าเที่ยเดียวนึงวะ
เราบ่ได้ ถ้าบ่รู้ว่าเนี่ยดำเนี่ยเนี่ยเหนียวเนี่ยบ่เหนียว บ่ไปลูกบ่ไป
อันนี้ขนาดแม่เป็นซี อี โอแล้วเนี่ยถ้าสมมติกีเฮ็ดเอง
อืม
บ่ใส่จะแข้ง ย่านขาดทุนขี่ที่ของมาให้ลูกค้า
แล้วเขาอีรู้ได้ไหมว่า <laughs> ก็ละเมียพี่น้องเออกับอีหลาละต่อไปผู้มาสืบทอดนะ
อุ้ยต้องสืบต้องทอด
อืม เดี๋ยวเดี๋ยวอีแม่ก็ที่
เว้านี่เว้าขึ้นมาปุ๊บเห็นภาพทันทีเลยว่าคนกำลังทอด
พี่น้องมันก็กินไปได้เรื่อยๆยังเสีย
คนกำลังทอดไข่นี่เป็นหวัด
พี่น้องมันขึ้นแล้วมันก็เศร้ามาได้
เสียบทอด ทั้งเสียบทั้งทอด เสียบขี้โมกอะ
เอาก็กินมันแต่แซ่บก็มูทบานในที่เบิดกองอีหลีพี่น้องเอ้ย ปุ่นบ่พ่อมาจิ้มน้ำจิ้มอีกเอามือกรอบมาจิ้มน้ำจิ้ม
อ๋อได้อยู่เลยเหรอ
พันบ่เขาไล่ตัวน้ำเมียเมียก็บอกไปให้กิน
ว่าแล้ว
เออมา
เป็นแนวเจอ
อีหลีได้หยกยกกี่บ้านได้กินน้ำมัว
ขันเมื่อนั้นบ่ทายรีวิวกุนเชียงอีกก็บ่ได้กินกุนเชียงด้วย
ว้ายอย่าขายนะ
น้อยมาก น้อยมาก
จะบ้า
จะไปเก็บเงินซื้อเตี๋ย
งอมอมอม
ซื้อตัวนอกของซื้อของไก่
ตั้งแต่เสียลำก็ได้ขวดเดียว
โอ้ยตั้งขนาดอัน อันนั้นพ่ออันนั้นก็ตั้งขนาดตาเราอยากกินปลาหมึกแม่ยังให้แม่ให้ซื้ออยู่
ไอ้ซื้อ
พ่อก็อยู่ใช้พุ่มก็ได้ซื้อ
เจ้าลองซื้อเด้ปุ่นนี่
เอาของซื้อของขายแล้วเปิดไหมของเปิดไหม
นับไปแล้วสิบหก
บ่เห็นเราเบิ่งอยู่ติ
โอ้นับแล้ว
อืม แล้วอีกก็อย่านี่น้ำยุ้ยเจ้าก็ได้ซื้ออีกละ
อืม
นี่ตัวแล้วเลย
ก็สงสารพ่ออีนี่แต่เนาะเจ้า เยอะก็ให้เงินเดือนเราอยู่กับมาซื้อเอาตัว
เบิ่งอันนี้
ยาหมูหันอยากกินก็ซื้อเอาเด้อซุปยาน่ะ
พอท่านแล้ว
เบิ่งอยู่หันน่ะ
พอ พอท่านแล้ว
เป็นยัง
พอตัดเส้นให้แล้ว
เตี้ย
อืมอันนี้อร่อยนะ อืมหยุดไม่ได้เลยอ่ะ แต่เจ้าของกับปากกากินกินซ้ำนี่แหละกินน้ำพร้อมเปิดซิมแต่หมู่บ้านเนี่ย ปากกาเปิดอีกยานของบ่พ่อ เจ็บว่าจะกินอะไรนะ
อืมมามามา
ซื้อแล้วเตี๋ยซื้อไป
โอ้
เออมันได้เปิดแล้วมันก็กินให้มันหมด
โอน โอนโอน
ยายยายยังกินเลยต้องกินอยากอายเลย
โอน
โอ
โอนละเตี้ย
้
อ๋อจ่ายค่าพรีเซนเตอร์ไปนี่ค่ารีวิวเนี่ยมาลังกินให้เบิ่งเนี่ย
เออ นาน
น่
นาน
เอา
เรื่องยากเลยวันนี้
า
ไม่ได้บอกนางเออเขาเขาบอกว่ามากินมาซิมเบิ้ง
แม่ย่างเขามีกล่องก็ไปย้อนเบิ่งกล่องดิ
บอก เจ็บบ่
แซ่บ
อีกแล้วรอบนึงเป็นตาซื้อบ่
คือ มันถ้าถ้าเมื่อกี้นะ
ดูฟ้าไหม
กีบ่ซื้อแค่หน่อยกีจะซื้อไปตุนเลยแม่เห็นบ่เว้ลากีสั่งแนวกิน
โอ ล่ะมาพี่ล่ะ
แมว
ตุนแบบเป็นลังใหญ่ๆอ่ะ
โอ้
เรากินแบบกิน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 จนเมื่อจะค่อยตุนอีก
ของบหลายจะบอกเพื่อนไปตุนถ้าเพราะเพื่อนได้แจกกันกินน่ะนะ
ตุนเพราะว่า
แต่ว่าของที่ตุนได้กุนเชียงกับหมึกแห้งนะคะสามารถตุนได้แต่ว่าตุนได้สัปดาห์ละเท่าไหร่เราจะบอกอีกทีนึง
ง่ายพร้อมค่ะแม่แม่เพราะว่าเวลาแบบว่ารู้คิดบ่ออกจังสิหาหยังตลาดก็บ่มีแนวขายตลาดบ่เปิด
ข้าเจ้าว่ามันนี่ลาเลย
เอา
ว่าดีคือ
บ่แม่หมายถึงว่าถ้าสมมุติว่ามื้อใดขี้คร้านจังซี่นะ มันก็สิง่าย
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
กินให้ปากมุมมามุมมาเป็นตาแซ่บเนาะยุกิน
นั่งลงยูฟ่า ยูฟ่านั่งลง
ปากซบนกเพื่อนน่ะกินมุมมามุมมามุมมา
อุ้ยแรงจัง
เอาแต่น้อยๆปากเป็นอ้อปอได้อยู่
ปากมันสวยเลยยูกิมันมาท่าลิปสติกกัน
บัดเนี้ย
ว่าท่าลิปสติกปลอม
ลิปสติกแถมครีม
เทียมเยี่ยมปากบานเพ้อเว้อเว้ย
คันคันแล้วมันบานออกบานออกเรือมัน <laughs> มันบานออกตามมันน้อยคัน สมัยเป็นเด็กน้อยไปหาซื้อทั่วที่ทั่วเดียว
ปากมันสวยตอนนั้นนะ
พี่วันนี้ช่วงอันป หกนะแม่ ช่วงสอบปากหนูหลอกข้างหนูนุ่นอ้วนว่าตอนนั้น ย่างทำไมอีหมูอีปากลอกกับสันหมูหนู
มีปากหรอก
ไปแม่อีหมูอีปากลอกไปแล้วเอาเลย หน่อยมาก อีหมูอีปากลอก
สวัสดีค่ะน้องยูกิ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ น้องยูกิกำลังฟินกับกันซิมทดลองทดลองสินค้าให้แม่
แล้ว เมื่อเรียนเนี่ยหน้าเรียบมันก็ฉีดน้ำหอมตาเปรี้ยวๆไปครับ
เอารีวิวให้ตัวให้กินฟรีแล้ว
น้ำหอมน้ำส้มสายชูแหม
อืม คันคนนี้แซ่บนี่บ่ต้องห่วงค่ะพี่น้องยุกิเป็นคนที่กิน ยกว่าแล้ว ยก
อยู่
เมื่อกี้นี้
ว่ามันจะแน่มัน
อย่างก็เป็นเนี้ย
โอ้ ย
ว่าเรื่องนี้นั่นนี่ก็เรื่องไปเลย
ไปอาบน้ำแล้วไปเถอะ
เดี๋ยวเดี๋ยวหยอกไปไหน
พ่อคือคนบาปนะ
ไปด้านเลยคือเอาเอกสารไปเข้าไปกรมมันได้จ้ะ
เออนี่แหละ โหลด มืออื่นมืออื่น
อืม
โหลดนั่นไหนพ่อนะ
แต่
พ่อเห็นนั่น
แต่อย่าลืมหับอีเฟิร์ดกับเป็นยูกีกลับมาด้วยมันแรง
ตัวนี้นะ
แรงหัวจังสิเดียวซ่อมเบิ่ง
ใบอนุญาต
แรกขอแรก
เดี๋ยวมาอ่านเห็น
อืม ลูกมาพากินก็กินหรอก
ปุ๊บ
เขาคอเนี่ยเกี่ยวกับปุ๋ย
อ่าละ
อปหนึ่ง
พิมพ์
ปหนึ่งขอใหม่
อันนี้ปลาหมึกแท้ๆเลยเด้ค่ะ
ขอจากสายแล้วพอ
พิมพ์ก่อน มันมันมันจะขึ้นเครื่องหรอปุ๊บพิมพ์แบบว่ามา
อืม บทว่าเป็นแบบเนี้ย
มันขึ้นก่อน มันจะมีขวามันจะพันพืชก่อน
อืมเจอตัวจริงที่เซ็นทรัลศรีราชาขอบคุณนะคะ
พ่อจะไปที่เดียวเลย ตอนแรกว่าจะไปขวาก็ดี
ครอบครัวน่ารักขอบคุณค่ะพี่ชุติมา
พ่อจะมันไล่
เซ็นทรัลศรีราชาอ๋อ
อปหนึ่งและอปสอง
อืม
อ่า
รายละเอียดแบบฟอร์ม
เห็นปะ
มีประมาณอปหนึ่งแล้วก็อปสอง
หมึกนี่ น้องนิวต้อง
เกี่ยวกับเนี่ย
ขอใหม่
ต้องทอดไหมคะหรือเปล่า
ไม่ต้องทอดค่ะกินได้เลย
พิมพ์
เพราะว่า
มันเกี่ยวกับเนี่ย
อบมาแล้ว แล้วก็
เห็นปะอันแรกพันพืชปะ
อ่าตอนนี้
บดมาแล้วค่ะ
อปหนึ่งก็อปสองนะครับ
เป็นฟิวปลาหมึกย่างมันบดไหม
นั่นปะ เกี่ยวกับปุ๋ยนี่ปะ
อารมณ์นั้นนะคะบายเขาห่อนๆอ๋อ
เกี่ยวกับอปหนึ่งกับอปสองเกี่ยวกับปุ๋ย
มันเกี่ยวกับพันธุ์พืชนะ
พันผืนอีกอีกแบบหนึ่งค่ะเดี๋ยวพิมพ์หน่อยกัน
เอาพิมพ์มาไปเลยขวาเดียวเลยเพราะมันมองเดียวกันเนี่ย
เปลือแซ่บหลายเอาเราจะเบิดจานแล้วพี่น้องเบิดกล้องแล้วพี่น้อง
อิ่ม
อันนี้ตัวตัวนี้มิตรยก
อืมมันกับพ่ออิ่ม
มิตรยกเอิร์ธ
ว้าย
ไว้
กับมุกสามคน อันนู้นว่านี่คิดว่าลบแล้ว
เดี๋ยว เรามารวมกล่องกันไว้อันไหนที่เราเปิดแล้ว
ตัวนี้ ตัวนี้ถ่ายเอกสารไป
ลูกว่าพากินก็บ่กินได้แม่
ประมาณ
แซ่บแซ่บปะ
อ่ะ
ถ่ายเอกสารก่อน
อร่อยคักอร่อยแน่
จะค่อย จะค่อยเขียน
อร่อยแท้ๆ
อุ้ยอันนี้นุ่มนุ่มนุ่มอันท้ายอะไรอยู่ตรงนี้
โอเค
นี่ไม่กินอีก
แล้วท่านเอาเก็บไว้อีกแบบ
เปิดไก่มาไป
บอกแค่
เขานัดบ่ายโมงเห็นอย่างเขาสิร้านคิวผู้อื่นบ่
บ่ายสามแล้วเรือน
ปหนึ่งก็อปหนึ่ง
บ่ แล้วเราไลฟ์สดไปเรื่อยๆค่ะ
มันหนาหลังมันมา
แม่
สั่งเด้อผู้ใดยังบ่สั่ง
มันยังเกี่ยวหนาหลัง
น้องยุกินมันแต่แซ่บๆค่ะแซ่บเยอะ หมึกไม่กี่รสคะอันนี้หมึก
มันเป็นแท่งเดียวเลย
เอาว่าเป็นหยังเดี๋ยวเขาจะถ่ายมัน
เป็นกล่องแบบนี้มุกมุกเอากล่องมาไม่ไม่นะ เป็นกล่องแบบนี้เป็นหมึกเป็นหมึกอ่า หมึกบดนะคะอันว่าหมึกบดนะหมึกบดมากหมึก
ผม
หมึกบดพร้อมน้ำจิ้มค่ะที่ว่าถ้ามากินกับน้ำจิ้มก็กินกับข้าวหรือจะกินกับข้าวเหนียวก็ได้ค่ะห่อนๆนี่กินเป็นของข้าว
อืม
เอาแค่นี้ลงข้างหลัง
เอออันนึงใส่ข้างหลังอันนึงใส่ข้างหน้าเดี๋ยวมันก็จะได้สองแผ่นจับขึ้นมา
แล้วอันนี้หมึกอบกรอบ อืม ที่น้องยุกินกรอบกรอบกรอบปรุงรสมาแล้วนะคะ ปลาหมึกกุนเชียงปลาเส้นได้รับของแล้วค่ะแม่อุ้มอร่อยมาก
แย่งคนเลย
ไม่เค็มเลยค่ะขอบคุณค่ะแต่ว่าเขาจัดโปรอยู่ด้วยค่ะตอนเนี้ย เข้าไปดูสอบถามโปรโมชั่นต่างๆได้ที่เพจนะคะไปเคสมัยกรีนค่ะ <coughs> สั่งโปรแล้วค่ะรอของขอบคุณค่ะ มืออื่นกันอาจจะฮอดค่ะบ่มืออื่นกับมือฮื้อ ท่านขนส่งทางแบบทางไกลเนี่ยก็จะมือฮื้อค่ะ อร่อยทุกอย่าง
ตัวนี้พันธุ์พืชมันบ่
อันนี้กินได้เรื่อยๆ
อันนี้ปุ๋ยครับ
โอ้มันมีสองใบดิ
เนี่ยครับ
สองสอง
เขาบอกว่าเนี่ยเขาบอกให้เอาอปหนึ่งกับอปสองเกี่ยวกับปุ๋ยอย่างเดียว
อืม
ข้อหนึ่งมันบ่
ให้เบิ่งลูกสาว
ทั้งสองข้อหนึ่งก็ข้อสอง
โอเค
กับปุ๋ยอย่างเดียวทั้งสองอัน เนี่ยนะครับ เขาบอกไง
น้องโย่จะไปอันนั่นค่ะมื้อน่ะ
เราตลาดตั้งนี่
จะไปเฮ็ดเล็บ ก็เลยมารีวิว มือกันปรุงรส กับมือกัน
ว่าหันเอาเอาฟัง
บดอัน จิ้มน้ำจิ้มให้แม่
ว่าหันนี่ว่าหันนี่เขาเอาฟังนี่ลงมาออกมาฟังลายนอนเขาต้องหัวลงก่อนพอ
มันมันมารีวิวแต่มาขอกินเพราะว่าแม่บอกไปให้กิน <laughs>
พอขึ้น
แม่กับบ่ลืมคิดพ่อว่าจะเอาไปให้ลูกกิน
วันนี้พอก็ต้องเอาหัวลงยักสี่
เป็นหมึกแห้ง กุนเชียงอันนี้ปลาหมึกมีสองรสเลือกอะไรดีคะ เลือกยังดีพี่น้อง เลือกยังดีอะ มีสองรสนี่เลือกกันไหนดีอะ ทักหาน้องหยกเลยค่ะ ทักหาแอดมินเลย
ก็มีไปต่อกัน
ทักหาแอดมินเลยนะคะ
แล้วก็
เดี๋ยวแอดมินจะจะรอตอบ มีงานที่ศรีราชาไหมคะต้องรอดูเดือนหน้านะคะว่างานเป็นยังไง
แสดงว่าก็มีแค่สอง มีแค่สองอันที่ต้องใช้อปหนึ่งกับอปสอง
เนี่ย
แม่นครับปริ้นมาทั้งสองอัน
บ้านเอาเรื่องให้เราเลย เรื่อง
ก่อนแก้มมิลาขอบคุณค่ะ
ทะเบียนพาณิชย์ทะเบียนการค้าใบจดแจ้งวิสาหกรรมชุมชนกลุ่มบุคคล คณะต่างๆสหกรณ์
อ๋อ
อันนี้พออันนี้พอ
จบ จบจบ
พอเราจะมีครบไป
ครบละ
ก็ก็แสดงว่ามีแค่ข้อหนึ่งกับข้อสอง
เนี่ย
หนังสือรับรองนิติบุคคลออกไม่เกินหกเดือนนะตั้งแต่ที่ออกเอกสาร
นี่ของเรานี่
ทะเบียนพาณิชย์ทะเบียนการค้ามีแล้ว
กุนเชียงราคาถูกกว่าในห้างสามสิบบาทค่ะพี่ พี่เพิ่งไปเบิ่ง
ใบจดทะเบียนวิสาหกรรม
ขอบคุณค่ะ
วิสาหกิจชุมชน
อันนี้เฮาแบบ
พลากร
ร่วมทรงเลยเนี่ยน่ะ
อันนี้
เกษตร
อันนี้บ่เกี่ยวห้อง
ต้องใส่ ใบจดทะเบียนห้างหุ้นส่วน
ได้สามสิบเก้าบาทคือร่วมทรงได้กุนเชียงตอนนี้เราจัดโปรอยู่นะคะ
ใบจดทะเบียนสหกรณ์ ใบจดทะเบียน
สองสามสี่นี่โอ้สามสี่ห้านี่บ่ของห้อง
อันนี้ใบจดทะเบียนหุ้นส่วนหก
ผู้ใดสนใจโปรใดค่ะไปเบิ่งเลยค่ะ
หกเจ็ด
อ่านไม่รู้เขาเจ็บ
ใบจดทะเบียนสหกรณ์กรณีที่เป็นสหกรณ์โดยนำมาเสนอต่อผู้แทนบัตรประจำตัวประชาชนฉบับจริง
บ่แม่น แม่น
ใบสำคัญประจำตัวต่างด้าวบ่มี สิทธิบัตรประจำตัวผู้เสียภาษีอากร
แม่น
ตอนนี้พี่หยกกับพ่อกำลังวุ่นวายกับเอกสาร
สิบเจ็ด หนังสือมอบอำนาจ
จะทำประกันสังคมให้เด็กๆ
กรณีให้ผู้อื่นเป็นแทน
หนังสือมอบอำนาจกรณีมอบอำนาจผู้อื่นโดยเจ้าหน้าที่ติดอากรสแตมป์สามสิบบาท
อ่าบ่บ่ แล้วก็ไปยืน
สิบสองสัญญาเช่าซื้อสถานที่เก็บปุ๋ย
บริษัทเฮาเฮ็ดถูกต้อง
อันว่าที่เข้าบท
เป๊ะๆเลยค่ะพี่น้อง
แล้วก็
พนักงานเรามี
สิบสามหนังสือ
สวัสดิการสวัสดิ
หนังสือยินยอมให้ใช้
ไอประกันสังคมด้วย
เก็บปุ๋ย ตลอดระยะเวลายินยอมไม่น้อยกว่าหนึ่งปี
อันยุบไอ้เส้น
ของเป็นเจ้าของที่
ก็ ก็ไม่หุ้นส่วนและเจ้าของอันพื้นที่เส้นค่ะ
แผนที่สถานที่เก็บปุ๋ย
ที่ว่าว่า
อันนี้คนนะ
อันอันอันว่า
สิบห้า
เพราะว่า
รายงานการประชุมของกลุ่มเกษตรกรวิสาหกรรมชุมชนสหกรณ์
สถานที่เขาเฮ็ดออฟฟิศค่ะ สถานที่เฮ็ดออฟฟิศแต่ว่าของใบซิมมันบ่
รายงานการประชุม
อืม
เข้ามาเป็นสหกรณ์
แล้วก็บ่อน
แต่ว่าเป็นกลุ่มเดียว
บอกลิปสติกอะไรแท่งเดียวไปท่า
มันเป็น feel คือจังแบบประชุมแบบเกษตรจังซี้
<laughs> เดี๋ยวมันมาอีกก่อนเดี๋ยวให้หาแท่งนวลเลยบ่เนี่ย
บ่ของเขาบ่เป็นกลุ่มของเขาเป็นตัวของผู้เดียว
เนาะ ถ้าถ้าแสดงว่ามีแค่นี้
แม่ก็ อาศัยมะเท้าอยู่นี่ไหม
มีแค่อปหนึ่งกับอปสอง
อันที่เหลือไว้หาที่ว่าจะโชว์แม่อาศัยมะเท้ามันเบิดอีกแล้ว
เบื้องเรื่องอันนั้นบ่ นี่เรื่อง เรื่องยังก็คือเขาว่าเรื่องพันธุ์
มันเชียงอร่อยจริงค่ะขอบคุณค่ะแม่เข็ม
เมล็ดพันธุ์ มันให้ก่อนจ้า
พ่อ พ่อเปิดห้องนั่นยัง
เอาละ
ไปร้องเพลงก่อนมัน
อืมเอาไป ไปแล้วค่ะจะไปลองบอมีบ่ต้องไป
อารมณ์ศิลป์เริ่มสิมาไปนะบ่ลูก
บออย่ามันไปอย่ามันไปมันนี่ไปเรียนนะ
ชี้ชี้กอดก่อนชี้กอดนี่มาเร็วมาเร็วอยู่ฟ้ามาหน่อยครับมาเร็ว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 
อืม
ต่อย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 
เบ้ยผู้สาวหน่อยสิไปร้องเพลงแล้วมากิน
ต่อย ต่อยต่อย
แมนบ่เอาปลาหมึกอันบ่เอาอันหมึกอบอันกรอบกับมือกัน นี่ไปสู้กิน มากินเอง
ลิ้นจูปาก
เนี่ยบอกว่าจะออกคนออกนะวะพี่
เริ่มมั่วแล้วคำขอต่อในโลก
ลิ้นจูปาก
น้องเอ้ยเบิดจานแล้ว
อีอ้วน อีอ้วน
สวัสดีค่ะแม่ยูเห็นคนสวยแล้วค่ะ
อป
ตอนนี้นั่งหยอกหมาอยู่ค่ะพี่น้อง
อปหนึ่งจะ
นั่งหยอกน้อง
เบื้องแผ่นที่สอง
อปหนึ่งจะไม่มีแผ่นแผ่นที่สองไม่ไม่แบบนี้
ไอ้นี่ลิ้นจูปาก
อปหนึ่งจะเป็นตัวหนังสืออย่างเดียว ไม่ให้ใส่หลัก
หยอกหมา
ใช่ครับนี่อปหนึ่ง
คือว่า
นี่ครับ ข้างบนอปหนึ่งครับ
อ่านี่มันมา
แมนครับนี่อปหนึ่ง
เอา
อันนี้สองมันมา
แม่ไอ้นี่ง่วงแม่
แมนครับ
ไอ้นี่ง่วงโนโน
ตัว
แมนครับโอเค
ขายไหม จบเลย
แง่งแง่งเยอะ
สองมันมา
เออเออเออแง่งแง่งแล้วน้องแง่งแง่งแล้ว น้องหนหวยนะ
ปสองได้ทันมา
ก็คำขอที่เมล็ดพันธุ์
นะ
เอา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 มึงอยู่ไฟไปซอยยุเมีย
คำขออนุญาตเมล็ดพันธุ์
มึงอยู่ไฟซอยยุเมียเอาเอาเอา
คปหนึ่งกับคปสิบ
จัดการ
มีสองอันมีคำขอไม่กับ
ดีกีตาร์ดี
จัดการ
คำขอต่ออายุ
กีตาร์เต็ง
เอาคำขอมัน
จัดการ
เบิ่งจับคอจับคอ
เริ่มไหม
จับคอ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 
น้องยูกาด ยูเมียน่ะล้มบ่เดียว
มันหยอก
มีเดียว
เนาะลุงเนาะ
ยูฟ้ายูฟ้าซอยพี่มีแล้ว
จับคอจับคอกีตาร์เล็งเล็ง
มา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  ให้ลิ้นจุกแบบ เอาเอาเอา
อย่าอย่าเฮ็ดใส่อะไรสด
<laughs> บักฟ้าน้อย บักฟ้าน้อย
แม่ขวัญแล้ว
<laughs>
เออ เออเออ
แฟนยูมินะเนี่ยยูฟ่าเนี่ย
เพนน้อง
แฟน
น่ารักมากๆเลยนะคะ เต้าพี่กับเต้าน้องนะคะ พี่ยูกิน้องยูมิกับน้องยูโรค่ะ สนุกสนานเล่นหยอกล้อกันน่ารักมากๆค่ะ สุดท้ายนี้นะคะ ขอขอบคุณคลิปดีจาก วาย เค เค Smile Group นะคะ และขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมค่ะ สวัสดีค่ะ